You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
เอาโรงเรียนน้องอธิษฐานค่ะ น้องอธิษฐานโรงเรียนอธิษฐาน
โรงเรียนอธิษฐานของโรงเรียน
เอาน้อง น้องเป่าไว้ไหมน้องเป่าเลย
ไม่ใช่อธิษฐานอยู่
อธิษฐานก่อน
เป่าเลยค่ะ
เป่าแซลมอนใช่ไหมน้อง
น้องเป่าแซลมอนนะ
มาแล้ว
เอา
เอาแรงๆเลยเอามือจับเลย
ใกล้ใกล้เขาอีก
เอ้ยเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาดับไปโดนมาเลยโอเค เอาวันนี้น้ำลายเต็มแน่ที่ว่า
ไม่ดับ
โอเค
เอาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปมา
โอเคขอผมถ่ายรูปบ้าง เชิญครับเชิญเชิญท่านสมาชิกครับเชิญ
เอ้
ให้ครบองค์ทั้งน้องอ้อตอมไปด้วย
เอาเลย
ตอมไม่ความตรงกันโอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมองกล้องใหญ่นะครับ โอเค ขอกล้องใหญ่ก่อนนะครับ
ครับ
ขอกล้องครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้ติดไฟ
หนึ่งเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งสองสามขออีกทีนะครับ ขอไปนะครับหนึ่งสองสามโอเคขอมือถือครับมือถือมือถือ
เอามือถือด้วยโอ้โหพี่อะไรอ่ะ
ช่องนะ
มองกันนะครับหนึ่งสองสามขอไปนะครับหนึ่งสองสามยิ้มนะครับยิ้มยิ้มหน่อย
เอ
เดี๋ยวท่า mini heart mini heart
mini heart
หนึ่งสองสาม
เออ
โอเคขอบคุณครับ